สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาปลูกต้นไม้กันนะทุกคน ซึ่งต้นไม้ที่เราเตรียมไว้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยครับ
ต้องก่อน
นี่
ต้นหอม
นี่ครับรากที่เราเตรียมไว้จากการไปกินข้าวจากบ้านยาย
โอ้ยหลวมจะมากเลย
นี่ครับแล้วนี่คือถุงมือนะทุกคนนี่คือถุงมือ และนี่คือแก้วเราจะเอาไว้ใส่ดินนะ
งานหลวมมาก
ส่วนหันไปดูตรงนู้นนะครับ นี่คือพั่วพั่ว
จอบ จอบ จอบ
มาเรียกจอบมาเรียกจอบเออ
จอบ จอบ
พั่วกระจอบ
จอพวก
พั่วมันจะเล็กกว่าจอบนะทุกคน
ป่ะป่ะป่ะ
ปะวันเนี้ยผมไม่ใช้รถเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปขอดินจากแถวๆเพื่อนบ้านนะฮะเราจะไปไม่ไกลนะทุกคน เราไม่ต้องไปใช้รถก็ได้หนึ่งกิโลเมตรกว่า
หนึ่งหนึ่งเซนติเมตร
ๆเราทำการเดินทางกันเลย
หนึ่งเมตร พอแล้วมั้ง
ป่ะเปิดตู้
เราจะไปเราจะทำการไปนะทุกคน ในระหว่างไปเนี่ยเราก็จะถ่ายไว้ด้วยนะ
อันเกี่ยวอะไรกับนี่
เราจะไปทางไหนนะ ระหว่างทางนี้กับทางนี้
อันเกี่ยวอะไรกับที่นี่
ซ้าย
ซ้ายปะ
เนี่ยปิดประตูด้วย
เข้าทางซ้ายครับ เตรียมแก้วไว้เยอะๆเลย
เสียงถุงมือ
ไป
มันเหมือนเสียงของเล่นแต่ของผมไม่มีเพราะว่ามือผมใหญ่พอดีเลย
มือ มือฉันไม่ใหญ่
เนี่ยครับถุงมือไว้ทำการวัดทดลองวิทยาศาสตร์ต้องใส่ให้เป็นนะครับ
เดี๋ยว
ถึงมือวิทยาศาสตร์ไม่ใช่หรอ
มันไว้ถุงมือ
เดี๋ยวเราเอา เอาดิน
จับให้มือไม่เปื้อน
เอาดินบ้านตาเนี่ย ข้างๆ ตรงนู้น ตรงนู้น
ไหน
มันมีพวกเศษใบไม้ ครั้งที่แล้วเราใช้น้ำอย่างเดียวมันตายใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนแรก ผมไม่ได้ถ่ายไว้ แต่ว่าต้นหอมที่ผมปลูกครั้งแรกเนี่ย มันตายผมใส่น้ำแค่ อย่างเดียวเท่านั้น
นี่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 เห็นไหม
นี่ครับ ส่วนนี้คือ
ดินเหรอ
ดูสิ
ดินที่เราจะเอาส่วนตรงนั้นคือ
ตรงไหนดี
น่าขยะแขยงใช่ไหม
ตรงนั้น
อืม มันเป็นดินไง
ส่วนตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
จะ
แมว
แมว
แมวขี้
ขี้แมว
อืม
เราต้องเดินมาทางนี้กันนะ เราจะไปเอาดิน เนี่ยมีแมวเพียบเลย
แมวขี้
อืม
เนี่ยขาวขาว
แมวบ้านยายไม่ใช่เหรอนี่เหรอแมวบ้านยายไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
เนี่ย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 
นี่ดินดินบริเวณนี้นี่แหละครับ นี่เหมาะสมที่สุด เราก็จะใช้จอบในการขุดเลยนะทุกคน
เห็นไหม
แล้วเราก็จะเอาใส่แก้วไว้นะทุกคน
อืม
นี่แก้วของเรา นี่แล้วก็เอาใส่เลยครับ อ่า มันอาจจะหล่นลงไปนิดหน่อย
เหม็น
ใส่อีกครับ มันยังไม่เต็ม นี่
ต้องเต็มเหรอ
เต็มสิ
เต็ม เต็มสิ นี่ มือเราจะได้ไม่เปื้อนถ้าเราใส่ถุงมืออะนะ ยังไม่เต็มเลยครับ
เดี๋ยวโดนน้ำแล้วมันจะยุบไปอีก พี่โนก็มีถุงมืออีกข้างใช่เหรอ กรอบดินขึ้นไป
อ่าผมก็จะใส่เข้าไปแล้วนะครับทุกคน
อืม ให้เต็มเลย
พ่อเนี่ยน่าจะกอดทิ้งไม่ได้
ให้เต็มนะครับเป็นดินสมบูรณ์
เอาวางฝุ่นฝุ่น
อ่ะพ่อ
มันจะมีฝุ่นหน่อยครับ
อืมเอา
ระวังกันด้วย
มันเหมือน
เอาก้อนใหญ่ ๆ ออก อืม
อันนั้นหิน ไม่ใช่ดิน
หิน ใบไม้ก็เป็นส่วนประกอบ
ไฟไม้จะสลายเป็นดิน
อ่ะ นั้นฝุ่นฝุ่นนันเนียมา
ตรงนั้นอะไรอ่ะ
นันเนียมาตรงที่มันไม่ใช่ลมพัดสิลูกเห็นลมไหม
มันเป็นฝ้าง
ดิสนีย์
นี่
อ่ะนันเนียกรอบพี่โนช่วยนันเนียกรอบด้วย อันนั้นอ่ะ อีก
ได้นันเดีย
อีกแก้วหนึ่ง
พี่โนดิสนีย์
ช่วยกัน ช่วยไง มา
อืมมานั่งลง
ส่วนอันนี้เราจะวางไง มันก็จะล้ม เนี่ย ดินที่เต็มไปด้วยแร่ธาตุ
อืม ฝุ่นอันเนี้ย
ลมแรงหน่อยครับ
พี่โนระวังลม อย่า
ลม
โปรยสิ
โอ้ย
อ่ะ เข้าตา อืม ไง แป๊บหนึ่ง
วาง
นาเนียมาต้นลมสิลูก นี่ต้นลมอยู่ทางนี้ เออ
เนี่ย
เราอยู่ท้ายลมมันก็โดนฝุ่นเข้าตานี่
ผมลองใส่ให้แน่นกว่านี้นะ
ดูพ่อ น่ะเห็นไหม
สายวิท
ไม่งั้นถุงมือมันจะ
ไอเอส
วิดีเอสเหรอ
โอ้ทำอย่างนี้ก็ได้
อ่ะ ก็กรอบมา ใส่มาเพิ่ม
อ่ามันลมพัดแรงหน่อย
ไป อืม น่ะ เราต้องอยู่เหนือลม เนี่ยเราเรียกว่าเหนือลม ทางนู้นเขาเรียกว่าใต้ลม
ลมมันจะพัดไปทางนู้นนะทุกคน
ใช่ ใครอยู่ใต้ลมก็โดนรับฝุ่น
โอ้นี่หิน
ทำไม PM สองจุดห้าถึงมาบ้านเรา
เฮ้ยไอ้เท้าขาว
ฮะพี่โน
ไม่ครับมันไปกับแมวแล้วเราเห็นแล้ว
มามาดิเอามาดินายเนียมาโกย
เนี่
กลัวครับ
อ่ะ
ยกลวยไม่เป็น
ก็ทำเหมือนพ่อ
ก็แค่ ผ่าลงไปผ่าลงไปครับ
อืม
อ่า
อืมทำไม PM สองจุดห้าถึงมาที่เชียงใหม่แล้วลงไปกรุงเทพ
เขาระเบิดเวลา
บางที PM 2.5 อาจจะไม่ได้มาจากแค่
มันมาจากจีนไง ก็เนี่ย เราอยู่ใต้ลมไง
เราไม่ได้ทำแค่ในเชียงใหม่เราก็ไม่ได้เผาเยอะเท่าไหร่
เราอยู่ใต้ลมไง ลมพัดมาที่นี่
ตักให้หน่อยอย่าตักไม่ได้
ลมมันพัดมาแล้วมันก็ได้พัด PM 2.5 มาด้วย
อ่าเนี่ยตักให้น้องนี่ ตักเอ๊ะยังไง
ตักมานี่
มา
อ่าเลย
เอ้ย
เอ้ยขอโทษขอโทษ โอ้ย ลมแรงจริง
นั่งลงอ่ะ
ผมนั่งยองได้ครับ
อืม ยองได้ไหม ลงได้ไหม ติดพุงไหม
ผมติดอยู่ครับ
อืม
กางเกงผมขาดไหมเนี่ย
อืม
ระวังแมงวัน
เสียงอะไร
เต็มอีกเต็มอีก
แมงวัน
ให้มันเต็มเลย ไม่เอาแข็งแข็งฝุ่นนะลูก ต้องนั่งใกล้ๆ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่เต็ม
เอาให้เต็มเลย อ่ะไป ลองดูซิ มันน่าจะได้แล้วมั้งไป
นี่ได้เป็นดินและธาตุ
ไปอนาเนีย แก้ว
แก้วครับ
ป่าป่ากระบาด
นี่คือดิน
อืม
ทั้งหมด
ป่า
เราจะเอากลับบ้าน
ป่า
แต่ผมขออนุญาตถอดรองเท้าแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวไปล้าง
หินเข้า
อืม
หินเข้า
ป่าไปเลย
หินเข้าอีกแล้วเอาไว้ออกหรือว่า
เดี๋ยวไปล้าง เดี๋ยวไปล้าง
เดี๋ยวโยนออกโยนทิ้งยังเจ็บอยู่เลย
ไปน้องไปละ อืม
เกิดจากอะไรเนี่ย ยังมีสาเหตุอยู่ลึกๆมีแท่งไม้อุ๊อ่า
ไปน้องไปละ
มันเจ็บเจ็บจริงๆไป
นู้นแล้วเนี่ย ค่อยๆเดิน
เราต้องค่อยๆเดินครับกรองเท้านี่มันจะ
เนี่ยไหนนะ
เฮ้ยโย เฮ้ยนาเนียไปไหนทางนี้
ป่ะ นี่ บ้านเร็ว
ครับนี่ เดี๋ยวเราค่อยไปล้างรองเท้าที่บ้านผมต้องเดินแบบนี้ไปก่อนอะเนี่ยมัน
ป่ะ
น้ำเข้าไปเยอะๆแล้วก็ยัดน้ำเข้าไปเยอะๆแล้วยัดน้ำเข้าไปเยอะ
เจ็บอะ นี่ ผมบอกเลย
ๆทำไมต้องใส่ถุงมือวิทย์ด้วย
ถ้าไม่ใส่มือเราจะเปื้อนแล้วก็ทำความสะอาดนาน มันจะติดเข้าไปในเล็บอาจจะมีโอกาส มันจะติดเข้าไปในเล็บก็ได้ สาเหตุที่เราต้องใส่ถุงมือ
ป้าหนึ่งนะ
ฮะ
มองอะไรไม่รู้
มองเฉยๆนี่ต้นไม้เอาออก เฮ้ย มันมีพืชสีเขียวในนี้ด้วย
ไหน
ไหน
เนี่ยมันมีอะไรเขียวๆแบบนี้ด้วยพืชเลยอะเนี่ย
รดน้ำ
อืมไปเดี๋ยวดูใครขึ้นก่อนกัน ระหว่างหญ้ากับต้นไม้
มันยังมีแบบว่าจะพืชกำมือ เอ้ยตัวจะพืชติดอยู่
ไอ้อันนี้หวังพืชจริง
วัชพืชที่โตแล้วครับ มันอยู่นานหลายปีแล้วไอ้นี่
แล้วก็ไม่เคยหายไปเลย
เปิดตูเปิดตู
ไปเปิดให้หน่อยนะเปิดไม่ได้
เราเข้าบ้านกันดีกว่า
ติงติงติง
ตัดเลย ตัดเลย
พุชไว้ก่อนเหรอ
ใช่
อะ
โอเคแล้วทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้หนึ่งสองสามแบบนี้มาแล้วซึ่งเป็นดินที่สมบูรณ์มากที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นี่เอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะทำการต้องใช้วิธีการที่เรียกว่าการเจาะรูโดยการที่เราจะใช้กิ่งไม้อันเนี้ยเจาะเข้าไป ให้รากในต้นไม้พวกเนี้ยใส่เข้าไปได้
อี
นี่เราก็ค่อยๆเจาะรูเข้าไปเลย นี่เจาะรูพอเจาะรูเสร็จ ถึงเวลาที่เราจะต้องเอาต้นไม้ออกมาแล้วครับ
อันนี้หอมไว้ต่างหาก อันนี้หอม
นี่เราจะเอาด้านล่างเนี่ย ใส่เข้าไปสมมุติแล้วผม
จะใส่ได้ไหมเนี่ย
จะใส่ได้ไหมก็
ต้องรูใหญ่ ๆ กว่า
ต้องรูใหญ่กว่านี้นะทุกคน เราต้องเอา
มันมีสี่อันนี้มีสา
เอาหินโยนก่อน
ลิงลิงลิง
อ่า
เออ
นี่ต้องเกาะรูลึกๆเลยนะ เอือ เอือ แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็เลือกรากที่จะใส่ได้เลย
มันใส่ไม่ได้
ต้อง
หลังนี้เปล่า
มันต้องใส่ มันจะลากขึ้นมาเราต้อง
น้อยไป รูมันเล็กไป
รูมันเล็กอะ่ะ เราต้องทำการเคลียร์ออกอะ
เดี๋ยวนะพอหาก่อน
นี่พ่อผมไปเอากิ่งไม้มาละ เจาะเลยครับ ให้กันเจาะลึกๆเลย
อยากใส่ละ
อุ้ยหัก
ขอไม่ใส่ได้ไหม
มันร่วนหรือเปล่า
อาจจะแบบมันค่อยๆลงมาเอาค่อยๆปัดปัดขึ้นปัดขึ้น ขึ้นปัดขึ้นปัดปัด
หรือว่าต้องใส่น้ำก่อน
เดี๋ยวจะต้องใส่น้ำก่อน
ใส่น้ำก่อนจะง่ายกว่าไหมหรือยังไง
เออมันก็จะ
ก็ได้งั้นไปเอาน้ำก่อนนะ
อันเนี้ยไปใส่น้ำเลย เนี่ย
ได้พุทพุทพุทพุช
เอามา
อืม
พ่อ
อืม
เอาไม้ออกไม้ออก
อ๋อไปเอาใส่น้ำก่อน เนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็ได้
พ่อพุช พ่อพุชก่อน โอเคนะครับท่านผู้ชมเราทำให้มันเป็นรูได้เรียบร้อยต้องใส่น้ำแล้วก็เอาอะไรมาใส่สินะ โอเค จากนั้นเราก็สามารถที่จะใส่รากแล้วก็ลงไปได้เลย
ใส่จำยากทำไมใส่
อืม
อันไหนนะรากหอม
เนี่ยเนี่ยใส่ให้มันใหญ่
อันนี้อันนี้รากอะไรครับอันนี้รากอะไร
อืมเอาดิ ขยายมัน
นี่รากอะไรครับ
ต้นหอม
ต้นหอม
อันนี้ลากอะไร
อันนี้ก็หอมเหมือนกัน
ผมจะใส่ไว้ในนี้นะ
แล้วนี้ล่ะ
อันนั้นผักชี ผักชีมันจะมีรากแก้วนี่เห็นไหมเนี่ยมันมีรากแก้ว รากแก้วคือรากใหญ่ๆ แล้วก็มีรากฝอยแต่ต้นหอม
รากแก้วกับรากฝอย
ต้นหอมไม่มี มีแต่ฝอยอย่างเดียว ขี้โม้อะต้นหอมอะ
อืม
เพราะว่าฝอย อืม อ่า หอมสองอัน
ใช้ดินกบ
เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำไปปุ๊บมันก็กบเหรอ
นี่
อืม
ต้นหอมของผม
อืม อืม อืม
แล้วเราจะใส่ต้นอื่นลงไปได้ด้วยใช่ไหม
เนี่ยเอาเอาผักชีไว้ด้วยกัน
เอาผักชีไว้ด้วยกัน อันเนี้ย
เพราะว่าถ้าชีหลายคนจะได้
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่เหงา ผักชีเหมือนกัน
เอามาใส่ ต้องรูลึกๆเลยครับ อันนี้ใหญ่มาก
อืมหลักแก้ว
แล้วแก้ว ใส่น้ำสองแก้ว
ไม่ใช่
ควรมีน้ำนะพ่อ
อืม
น้ำมันทำให้มันรู้สึกเริ่มอ่อนตัวลง
ได้ไหม
ความลึกมันอาจจะไม่พอ เพราะว่ารากมันเป็นรากฝอย
อะ
หรือว่ารากแก้วนะ
อะยัดเองเนี่ย
ยัดเลย ข้างล่างอาจจะแบบว่ากำลังแบบไม่แห้ง อ่า
เลือกยัง
มืดมน
ใส่ลงไปเลย นี่ครับต้นผักชีใช่ไหม
ไม่ได้
ระวัง
อืม
ต้อง
มาเลยเอาดินกบ
เอาดินกบก่อน
เดี๋ยวมันก็เกิด
นี่
อืมเอาดินกบเดี๋ยกบเดี๋ยกบดินเดี๋ย
กบดินลงไปนะครับ
เนี่ย มือเราไม่เลือะเราใส่ เออ
ยังไม่ได้ใส่
อืม อืม ใครก็ไม่รู้ใส่อยู่คนเดียวอะอะ ไปใส่น้ำ
อ่า
เดี๋ยว ไปใส่น้ำก่อนนะ
ครับ นี่ผมจะเปิดน้ำแบบว่าเบามากครับ มันจะอยู่ในระดับประมาณแบบ ประมาณนี้ น้ำต้องเบา ไม่งั้นต้นไม้เราจะแห้ง นี่น้ำห้ามแรง ห้ามแรง ต้องปล่อยให้มันเบาๆหน่อย
มันจะลงถึงรากข้างล่างไหม
ลงไหม
อีกหน่อยไหม
อีกหน่อยก็ดีนะ
มันชื้นๆอะ ชื้นๆเลย อืม เยอะๆเลย เบาไม่ให้มันไม่ให้มันล้นอะ
เออ น้ำห้าม
อันนู้นด้วย อันนู้นด้วย อันนู้นด้วยดิ อืม
โอ้ทุกคนเห็นควันหรือเปล่า
ฝุ่น
มันเป็นฝุ่นนะทุกคน
อย่าให้มันล้นอะ
อ่าพอ
ค่อยๆให้มันลงไป อืม
น้ำเนี่ย ทุกคนอาจจะคิดว่ามันจะตายไหม ไม่ครับ ทุกคนไม่ต้องห่วงมันจะซึมลงไปในดินนั่นแหละครับ
อืม
ทุกคนไม่ต้องห่วงว่ามันจะตายไหม
แสดงว่าอะไรดินดินร่วนครูเคยสอนว่าไง
ดินร่วน
ดินร่วน มันจะซึมน้ำได้ดี
ดินเหนียวก็คือดินที่แบบ ดินร่วนจะเป็นดินแบบคือแบบดินสมบูรณ์นะทุกคน
อืม อ่า
และดินร่วนเนี่ย น้ำมันจะซึมเข้าแบบ
เนี่ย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 ถ้ามันซึมอะอากาศมันจะออก
ระดับปานกลางครับทุกคน
อากาศมันจะออกงี้ ไม่ใช่น้ำมันเดือดนะใช่ไหมดูดิ
ใช่ คือน้ำมันจะแบบ มันจะระดับปานกลาง มันจะแบบการดูดน้ำระดับปานกลาง
เห็นไหม
แต่ถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยน้ำมันจะลงช้ามากๆ แต่ถ้าเป็นดินทรายมันจะลงแบบรวดเร็วเป็น
อืม ลงเร็ว อันนี้ นี่ลงละ ลงตรงไหนละ
มันจะค่อยๆค่อยๆลงไปเรื่อยๆ ทุกคนไม่ต้องห่วงว่ามันจะตายนะทุกคน
เขานึกว่าเป็นช็อกโกแลต
อย่าอย่าหากินเลยนะทุกคน มันไม่ใช่ช็อกโกแลตเลย
อืม เนี่ยมันมีช็อกโกแลตเหมือนมี milk ด้วย
เนี่ย มันค่อยๆ แบบ
choc milk
ค่อยๆแบบละลายลงไป ทุกคนก็ดูจากใต้แก้วได้เลยครับ
อืม
จากที่มันเป็นสีขาวๆมันจะค่อยๆแบบดำๆขึ้นมา
อืม โอเคงั้นยังไงต่อ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปปุ๊บ เดี๋ยวสักพักเรามาดูกันอีกที
อันนี้ได้แล้วเนาะ
อันนี้ อันนี้ด้านหลัง
อันนี้ได้ยัง ยัง
ใส่น้ำอีก
ต้องใส่น้ำอันนี้
อืม
อันนี้ไม่ได้ใส่เลยครับ
อืม
คือแมวแมวหางกุดผมก็นอนอยู่
แล้วเราไว้ข้างนอกเนี่ยนะ ให้มันท่วมเลย
ให้มันท่วมๆเลย
หอมผักชีมันเป็นพืชที่อยู่กับน้ำชื้นๆ เปียกๆ
เฮ้ยพอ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 อ่า
อืม
เสร็จแล้วครับ อันนี้เพิ่งเทใหม่ อันนี้เพิ่งเทใหม่นะครับทุกคน
อืม
แล้วเราจะตัดไปตอนที่เราจะเอาไปทำการข้ามขั้นตอนต่อไปเลยนะทุกคน
ขั้นตอนอะไร
ในการ
นี่เราต้องรอมันโตก่อน เดี๋ยวถ้ามันโตแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปอีกรอบ
ใช่ครับ
อ่า
ก็ผมบอกเลยว่าต้นไม้ของผมนี้ตอนนี้คือ มีหลายอย่าง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าอีกห้าวันต่อไปมันจะเป็นยังไง
อ่า เดี๋ยวห้าวัน
ต้นไหนจะโตต้นไหนไม่โต
เดี๋ยวถ่ายคลิปมาอีกทีเนาะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปใหม่อีกทีนะครับบ๊ายบาย
อ่า โอเค ครับ สวัสดีครับ